สวัสดีครับสบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับผมบ่าวโจ๊กนะครับมื้อนี้อาจสิแปลกหูแปลกตาไปเลยครับพอดีไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งครับเพิ่นเฮ็ดแบบว่านึ่งข้าวโดยบ่ต้องแช่นะครับพอดีเห็นเทคนิคนี้ก็เลยสิมาลองเฮ็ดลองเบิ่งนะครับไปถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องนะครับเวลาบ่มีเวลามาข้าวนะครับไปไร่ไปนากลับมาลืมหม่าข้าวซี้นี่เราก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับเทคนิคสิมีจั่งใดแหน่นะครับเดี๋ยวเราไปลองไปเฮ็ดพร้อมๆกันลองเบิ่งครับผม ครับหลังจากที่เราได้ข้าวเหนียวมานะครับเนาะอันดับแรกเราก็เอามาล้างครับอันนี้ซื้อมาครับอย่างแพงเลยข้าวเหนียวครึ่งกิโลนี่บ่นะครับครึ่งกิโลร้อยกว่าบาทครับคิดเป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าบาทอาจสิภาพอาจสิบ่สวยเด้อเด้อครับเฮ็ดผู้เดียวครับใช้มือเดียวถ่ายครับอันดับแรกมาเราก็เอาข้าวมามาล้างอ้อระหว่างที่เราล้างข้าวนะครับเราก็ต้มน้ำนะครับต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาล้างข้าวให้สะอาดก่อนนะครับเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้นี่สารขัดขาวนะครับที่ตกอยู่ในข้าวมันหลายนะครับเราก็ล้างไปเรื่อยๆครับจนน้ำขาวแล้วครับครับละได้แล้วเราก็มาเทใส่นะครับตะแกรงนะครับเพื่อเอาน้ำออกนะครับระวังอย่าให้เหี่ยนะครับเสียดายครับระหว่างนี้ก็ท่าน้ำเดือดนะครับบ่มีหยังเฮ็ดนั่งท่าครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็เทลงเลยครับครับเทลงแล้วเราก็คนนะครับผู้ใดมีความสามารถใช้มือคนได้ก็ใช้มือคนนะครับ <laughs> เว้าเล่นครับเว้าเล่นร้อนครับครับถิ้มไว้นะครับห้านาทีนะครับครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็มาใส่น้ำนะครับหม้อนึ่งข้าวนะครับเทคนิคนะครับที่พ่อกับแม่เพิ่นสอนมาแต่น้อยว่าให้เอานิ้วให้ใส่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับนะครับหรือว่าพี่น้องมีเทคนิคอิหยังก็คอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นให้ใส่นิ้วครึ่งนะครับเป็นหยังค่อยบ่ให้ใส่หลายกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับเนาะคือถ้ามันหลายกว่านี้นะครับเวลามันเดือดขึ้นมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเราแฉะนะครับครับหลังจากที่ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับเราก็มาเบิ่งข้าวเรานะครับลองบี้เบิ่งนะครับเพื่อเช็กเบิ่งนะครับถ้ามันพุยๆนี่ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ครับ หลังจากนั้น เทใส่ ครับแล้วเราก็ปิดฝาหม้อนะครับ ไว้นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่มีข้าวเย็นนะครับสิอุ่นนี่เราก็มาใส่เทิงๆนี้ได้เลยเด้อครับเด้อ นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ครับหลังจากผ่านไปแล้วสิบห้านาทีครับเรามาเช็กเบิ่งนะครับ จับเบิ่ง ถ้ามันนิ่มแล้วก็แสดงว่าเราซิกได้เลยนะครับ ครับ ถือว่าใช้ได้ครับแล้วถ่าอีกประมาณจักสิบนาทีนะครับ ครับ ผ่านไปแล้วครับสิบนาทีครับ แล้วมาเบิ่งกันครับว่าสิได้ผลบ่ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่เบิ่งจนจบนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับ อาจสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับบ่น้อยก็หลายนะครับสำหรับผู้ที่มีเวลาเร่งรีบนะครับก็เฮ็ดตามนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเราค่อยพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็ต้องอำลาพาจากกันไปแล้วครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ